มาจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ๋ามากิน
ดีครับ
ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ก้อนเลือดเด้อค่ะพี่น้องค่ะเอาโซยแบบที่นี่ บอกว่าให้เย็บบ่เย็บนางตะหม่องแดดซ่องหนาอยู่นี่แหละแล้วงึดเขา
นี่แหละหน้าสดใส <laughs> รอนี่ตาย
อ่ะกิน
ฝันปลื้อเลยนี่
อืม
ยาวคือเสร็จแต่ว่า
แต่แซ่บแท้
เส้นยาว เส้นยาวสะใจมาก อืม เอาไป
แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า ตีนไก่ละต้มเปื่อยๆ อืม เอามานี่พี่น้องเคียงบ่
เกี้ยงเกี้ยงตัวเองเหมือนกัน มีตอนนั้นกลางใจ
บ่เกี่ยว
ตักแล้วก็ล้นอย่างนี้
ต้อยเจ้ามานั่งทางน้ำข่อยเจ้าก็เที่ยงคือเก่า
ก็ตัดกลางใจก็ไม่
บ่เกี่ยวซ้ายขวาดอก เกี่ยวกับการใส่ซ้อนสอมเจ้านั่นล่ะ อือ เหลือเงินคนหลาย มองนั่งกินห่มห่มมี่กับบ่เฮา อืม
วิตามินดี
เกินแล้ว แซ่บแล้ววะเนาะ หอมแห้ง อืม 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 อื้อหือ
เยอะมากกับหมดเลย
เออกูว่ากูใส่เส้นหน่อยไปว่ะ หาเอ้ยอ่ะหมดละพอละให้กูเล่มได้อ้วน <laughs> ใส่เส้นหน่อยค่ะว่ะ
สวบ สวบสามทีมัดมัดกะละมัง
หาย อืมแซ่บ อืม ผักนี่บ่ต้องเลย อืม อืมใครแน่เหลือให้อยู่ อืม
อืม อร่อยจัด อืมอืม
อืม ตีนไก่เหลือไว้ให้ป้า
เปื่อยแซ่บมาก
อร่อยไหม
อืม เปื่อยพอดีเลยอะ เป๊ะ
อืม อืม สดน้ำมาที่นี่
ให้อยาก อืม
อืม แซ่บแห้งพี่น้อง เอาข้าวปุ้นมาหน่อยโพด ออกมาประมาณเท่าไหร่ หอดเครื่องหอดเครื่องโนดดอก เสียดายแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องคะ น้ำยาขนมจีน น้ำยาปลา ใส่ตีนไก่ก่อนเลือดพี่น้องคะหอมหอมคนๆหอมกระชายจัดน้ำกันได้ค่ะพี่น้องค่ะเอาพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า